นายกองตรีพิสิทธิ์พิพัฒน์วิไลกุลที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดตัวโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานซึ่งกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้จัดทำขึ้นตามนโยบายของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างความเป็นธรรมทางการค้ารวมทั้งการยกระดับการกำกับดูแลด้านการชั่งตวงวัดให้เป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงตรงและเป็นธรรมสำหรับทุกฝ่ายที่ใช้เครื่องชั่งตวงวัดในการซื้อขายสินค้าภายใต้โครงการนี้กรมการค้าภายในจะมอบสัญลักษณ์หัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานแก่สถานีบริการน้ำมันที่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดอาทิตรวจสอบและรายงานผลการตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันทุกเครื่องเป็นประจำทุก สิบห้า วันเป็นเวลา หกเดือนครับ
ครับวันนี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในก็ได้มีการผนึกกำลังร่วมกับผู้ประกอบการนะครับผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดนะครับทั้งสิบรายแปดยี่ห้อด้วยกันนะครับก็จะมีทาง พี ที ที Station นะครับ พี ที บางจาก Shell Caltex นะครับ Susco พี โอ Oil นะครับแล้วก็ พี ที พี ไอ นะครับก็จะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะครับบันทึกความตกลงร่วมกันนะครับในการขับเคลื่อนโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งอีก step หนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้มีการปรับมาตรการนะครับในเรื่องของการตรวจสอบนะครับให้ตรวจให้คำรับรองนะครับและก็ตรวจสอบความเที่ยงตรงนะครับซึ่งเดิมนั้นนะครับได้มีการกำหนดเอาไว้ที่ ตรวจคำรับรองนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้ปรับมาเหลือ ศูนย์จุดสาม นะครับและส่วนตรวจสอบความเที่ยงตรงนั้นนะครับก็จากเดิมนะครับที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่เราได้มีการดูแลความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ดูแลผู้พี่น้องประชาชนให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับที่ท่านได้มอบหมายสั่งการนะครับให้เราทั้งหมดนะครับทั้งกรมการค้าภายในและผู้ผู้ประกอบการผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดนะครับยกระดับมาตรฐานในการดูแลให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็สร้างมาตรฐานที่ซึ่งมาตรฐานนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่สูงสุดในอาอาอาเซียนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่อยู่ในระดับสากลนะครับเป็น world class นะครับถือว่าเป็นระดับต้นๆแล้วเป็นอันดับสูงสุดของโลกก็ยังว่าได้นะครับตรงนี้ก็ถึงต้องขอบคุณนะครับผู้ประกอบการนะครับผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดนะครับทั้งสิบรายนะครับแปดยี่ห้อด้วยกันนะครับอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเป็นการบันทึกความตกลงร่วมกันนะครับในการที่จะขับเคลื่อนโครงการหัวจ่ายมาตรฐานนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็จะมีมาตรฐานในการตรวจสอบนะครับครั้งแรกนะครับนะครับทุกสิบทุกสิบห้าวันนะครับก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็แจ้งผลทุกหัวจ่ายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดนะครับ สองหมื่นสี่พัน สถานีบริการน้ำมันนะครับแล้วก็ทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น หัวจ่ายนะครับก็จะมีการตรวจสอบทุกสิบห้าวันนะครับรายงานผลมาที่กรมการค้าภายในนะครับและหลังจากนั้นหกเดือนนะครับนะครับก็จะมีการตรวจสอบเป็นประจำทุกเดือนนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะมีการฝึกอบรมนะครับพนักงานประจำสถานีบริการน้ำมันนะครับให้เข้าใจถึงวิธีการในการตรวจทดสอบนะครับ หัวจ่ายด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับก็สามารถที่จะมีการตรวจสอบนะครับว่าหัวจ่ายไหนนะครับไม่ได้ชำรุดบกพร่องนะครับก็จะมีองค์คณะนะครับหรือเจ้าหน้าที่นะครับจากภาคประชาชนนะครับกระทรวงพลังงานนะครับกรมการค้าภายในนะครับเข้าไปตรวจสอบนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจอีกระดับหนึ่งด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ด ทั้งสิบรายแปดยี่ห้อด้วยนะครับที่เรามาร่วมมือกันในวันนี้นะครับและหลังจากนี้นะครับถ้ามีการตรวจสอบนะครับผู้ประกอบการนะครับรายใดนะครับมีการดัดแปลงแก้ไขนะครับหรือหัวจ่ายเนี่ยไม่ตรงนะครับเป็นอย่างต่อเนื่องนะครับสม่ำเสมออย่างนี้เนี่ยนะครับทางผู้ประกอบการนะครับผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดทุกรายนะครับทั้งสิบยี่ห้อนี้นะครับทั้งทั้งสิบรายแปดยี่ห้อนี้นะครับก็จะมีมาตรการสำหรับสถานีบริการน้ำนั้นๆนะครับถ้าเกิดกรณีที่เป็น ของ ผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดเองนะครับก็จะมีมาตรการกับหัวหน้าสถานีนะครับถ้าเป็น ลูกค้านะครับหรือเป็นแฟรนไชส์นะครับ ก็จะมีมาตรการนะครับที่เข้มข้นขึ้นตามสัญญานะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับที่จะต้องการดูแลให้ความเป็นธรรมนะครับตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนะครับที่ท่านต้องการที่จะดูแลให้เกิดความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ให้เกิดมาตรฐานที่เป็นสากลที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ถือว่าเราเป็นมาตรฐานที่สูงที่สุดแล้วนะครับ นะครับสำหรับโครงการต่อไปนั้นนะครับก็นอกเหนือจากเรื่องของ หัวจ่ายมาตรฐานแล้วนะครับในส่วนของกรมการค้าภายในก็จะมีการขยายผลต่อจากนี้นะครับเป็นเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือนะครับที่จะผนึกกำลังกันในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของสินค้าเกษตรต่างๆนะครับแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับที่มีการกระจายอย่างทั่วถึงซึ่งตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเราได้มีการเดินดำเนินเดินเดินเรื่องนี้มา มาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าต่อไปนี้เราก็จะมีการผนึกกำลังนะครับให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับนะท่านภูมิธรรมเวชยชัยด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับที่เราจะมีการเดินหน้าแล้วก็จะมีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ